คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ขอแจ้งครับว่าก็คือตอนนี้ทางช่องของผมนะครับมีเพจ Facebook นะครับ ชื่อ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเสือน้อยหนึ่งหกแปดสล็อต วันนี้เราอยู่ในเกมยอดฮิตอย่างโรม่ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราพาทุนมาที่หกสิบบาท เวลาที่ผมเล่นก็คือ เก้าโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับผมเป็นตัวเกมของ เอ็ก โอ นะครับผม ก็ ก่อนอื่นผม ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม ถ้ากดแล้ว มาลุยกันเลยครับผม โอเค ตีต่อนะ สี่เกมเลยไหม ไม่นะ อืม โอเคไม่ได้ต่อนะครับผม โอเคได้ไปเลยนะเจอกันมามาช่วงแรก มาอุ้ยสวยครับได้ขวาน อะไรมาต่อไหม โอเคได้ขวานต่อนะ โอ้โหเสียดายโล่ช่องสองนะครับ เฮ้ย สวยไปก็เลยโอเคสวยครับ ได้โล่ต่อนะ มีต่อไหมนะ โอเคครับ ทำที่สามสิบบาทนะครับ นี่ครับสวยครับ เอาครับ ฟรีเกมมาแล้วนะครับผม ฟรีเกมเลือกได้ที่ที่ฟรีเกมนะครับผม ก็นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับผมเวลาเข้าฟรีเกมผมก็ จะ ยังไม่กดก่อน นะครับผมรอสักแป๊บนึงเราค่อยกด เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับผม โอเคมีต่อนะ คอมโบดีนะ อืมโลสองเลข สวยครับแบบนี้ บิ๊กวินไปแล้วนะครับผม เลิกดีไหม ก็คลิปนี้สี่นาทีนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม